เราก็มาชมเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ เขาก็ได้ถามมาว่ามีราคาแพงไหมนะครับ ที่มันมีราคาแพงนะครับ ก็มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนั้นจะมีราคาสตาร์ทที่ห้าร้อยถึงหลักพันขึ้นนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ก้อยกับหัวชี้ไปทิศทางเดียวกันนะครับ ถึงจะมีราคาสตาร์ทที่ห้าร้อย ยันหลักพันนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นพระเศียรขวาง อันนั้นก็สตาร์ทที่ สองร้อยถึงสามร้อยนะครับ ตามสภาพนะครับ ด้านหน้านะครับ พ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงก็ได้หลักพันเลยนะครับ